สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้มาเจอกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็คืนนี้จะเป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์เนาะดาวโจนส์สตาร์นั้นจะลงแค่ในกลุ่มนะครับ แนวทางเมื่อคืนนี้ของเราผมยินดีกับสายรูดด้วยนะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยมาทั้งสามรอบเลยเนาะก็ถือว่าเฮงๆปังๆนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับผมฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับผม เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ เมื่อคืนนี้ลาวกาชาดผมให้หกกับสองผลที่ออกหนึ่ง สี่ แปด สอง สามของเราสอง สามไม่มีเนาะใครรูดที่สองเข้าไปที่สอง สามนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้เก้ากับห้าผลที่ออกสาม หก หก ศูนย์ ห้าใครรูดที่ห้าเข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับมาในตัวเจาะแล้วก็สายรูด ดาวโจนส์สตาร์นะครับให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกสี่ หนึ่ง แปดกับเจ็ด เก้านะครับเน้นหนึ่ง เจ็ดเนาะ มาหนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยผมชอบห้า หกไม่มานะครับพี่ๆมาหนึ่งแทนเนาะมาตามสูตรนะครับใครรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่ง แปดนะครับผม ก็ยินดีกับสายรูดด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากนะครับพี่ๆว่าท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับเราอาจจะเพิ่งแวะผ่านมาเจอท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าไปที่หน้าช่องโปรไฟล์นะครับใน YouTube นะครับก็ ลองลองหาเลื่อนดูคำว่าชุมชนนะครับพอดีว่าผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้ตรงนั้นนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนมาได้นะครับ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขสามนะครับ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปดนะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ เจ็ด สาม แปดนะครับ ปากกาอาจจะไม่สวยนะครับพี่ๆเพราะว่า หมึกน่าจะหมดแล้วนะครับต้องขอโทษด้วย นะครับ ส่วน ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขหนึ่ง กับเลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหกนะครับอืมจะเขียนห้า จะเขียนห้าสามนะครับพี่เป็นศูนย์ ศูนย์สามอีกซะงั้นนะครับไม่ไม่เป็นไรนะครับเราให้ไปแล้วเนาะ นะครับก็จะเป็นที่ห้าหนึ่ง สาม ส่วนหุ้นดาวโจนส์คืนนี้นะครับผม หุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์คืนนี้ผมได้หนึ่งกับ เลขสองนะครับสายรูดให้ไปที่ เลขสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สองสามสองสี่ สองเก้าสามตัวนะครับหนึ่งสองสามนะครับผม อืมนะครับรู้สึกว่าจะเด่นสามนะครับแนวทางในตัวประกบคู่ด้วยเนาะ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่พี่ๆนะครับลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับผมเนาะท่านใดนะครับเนาะที่ นะครับ ชื่นชอบแนวทางลาวเช้านะครับพี่ๆเนาะผมลงในกลุ่มนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางลาวเช้าก็จะมี ลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆนะครับโชคดีนะครับผมกราบสวัสดีครับ